สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้จะไปส่งขนมค่ะ อันนี้เราก็อยู่ในห้องรถนะคะ <laughs> ขนมก็เยอะมีค่ะ อันเอาไว้ลงร้าน ฮะ
เขาข้างหน้า
อ่ะ
เข้ามา
เขากำลังงาม อ้อยนะคะ อ้อยมันจะมีน้ำโหงน้ำแม่นบ่ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตีห้ากำลังจะหกโมงค่ะ ข้างก็จะมีนานะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มแยงตาแล้ว นี่เขาเจ้ามกวานบ่
มาแล้วมันตาย
โอ้วานแล้วมันตาย น้ำหัวกระบอกว่ะ อันอันนี้สระค่ะเมื่อกี้ สองสองฝั่งข้างทางก็จะเป็นไร่นาล้วนนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วร้านหนึ่งนะคะ บ้านดงต้อค่ะ อันนี้ขนมที่เราจะลงร้าน มื้อนี้มีสามอย่างค่ะ <laughs> มีทองม้วนทองพับแล้วก็ ข้าวโพดอบกรอบนะคะ บอกอะขับรถค่ะ เราเป็นคน ลงขนม <laughs> นี่อยู่ในวัดนะคะ ค่ะอันเป็นวัดนะคะ ถ่ายพ่อของห้องน้ำค่ะ ฮ้อนเหงื่อแตกเลยนะคะ มีขนมค่ะ ตอนนี้เฮาฮอดบ้าน บ้านคำลอดพื้นนะคะ บ้านบ้านคำลอดพื้น วันนี้เราก็จะไปบ้านอื่นต่อนะคะ ตอนนี้ ประมาณ เหลืออยู่อืมแปดลังนะคะ ไปไปแล้วประมาณสี่ลังค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ ห้องน้ำก็อยู่หม้องนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ บรรยากาศข้างนอกเย็นมากเลยค่ะตอนนี้ ขนมในร่างก็เหลือ ประมาณส่ำนี้นะคะทางทางในก็อีกสี่ลังค่ะ ข้างนอกก็อีก ค่ะนี่นี่แม่นหมดค่ะ เท่านั้นค่ะ แล้วค่ะ มีการขายมือนี้จักลังพอ
สิบลัง สิบสองลังนะ
มือนี้ มือนี้สิบสองลังนะคะ เป็นเปิดตลาดร้านค้าใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ อ่อนเหงื่อแตกแล้วค่ะอีพอก็อ่อนเฮาก็อ่อนเหมือนกัน
ร้อนมากรถไม่มีแอร์ ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ร้อน ไป
รถกับบ่มีแอร์
เอาสุดสิ้นสุดบ้านยังพอ
ปลาลักน้ำ
บ้านป่าลักน้ำบ่
บ้านทุ่งเจริญบันได
มันดึงเจริญ
เขามาเริ่มมื้อนี้เขาก็มาจบอยู่นี่
เอาขายแล้วนะคะ มื้อนี้ขายแล้วจักโมง
เกือบเที่ยง
ขายแล้วเที่ยงนะคะ
ห้าโมง
หาโมงครึ่งนะคะตอนนี้ ขอจบคลิปไปส่ำนี้สำหรับคลิปมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ